ต่อครับ คลิปดูได้อยู่ กล้องมีกันสั่น ลาบราดอร์ แน่เลย อังกฤษเขามีกฎหมายให้ พาสุนัขเดินวันละสองรอบนะครับ แล้วก็ต้องดูแลเรื่อง ขับถ่ายให้ดี มีคนสวน ไม่อยากมีประเด็น อ่ะ ต่อ นี่เห็นไหม liverpool ของเรา ขึ้นเนินอ่ะ <laughs> เป็น park ที่สวยนะ โอ้ขึ้นเนิน ไม่ได้วิ่งเอาดอนาน แพนให้ดู เราเป็นมหัศจรรย์นะ เราก็จะได้ตังค์เข้าสโมสรมากขึ้น นี่เหงื่อเปียกแน่ๆเลยอ่ะ ขากลับต้องหนาว เดินประมาณโลนึง มันเป็นเนินครับ ขึ้นไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวนี้จะแวะแมนเชสเตอร์ด้วย ไปช้อปปิ้งนะ ยินเห็นประมาณสิบกว่าตัวนะ ก็พามาเดินเล่น เชื่อพันธุ์นี้ก็น่าเลี้ยง ไม่รู้เห็นปะ เดี๋ยวจะวิ่ง ใช่คุณภรรยาไหมไม่ใช่ วิ่งเข้าไปใน liverpool เขายอมให้วิ่งไหมหรอ ไม่รู้สิ เอาลองเข้าไป ไม่น่านะเป็นสโมสรกีฬา ความฝันครับ ชอบวิ่งอยู่แล้วอันนี้ ได้วิ่งที่ สนามนะ ยังไม่โลที่สองเลย เอาไปต่อ นี่เอียนรัต เจอเจอหลาดแล้วเจอเอียนรัตแล้ว เราวิ่งไป เนี่ยตรงนี้ เข้ามาด้านหลังนะครับ ไอ เอฟ ซี Player หนึ่งเก้าเก้าแปด สองศูนย์หนึ่งห้า ขวัญใจของเราสตีเวนเจอราร์ด ต่อ ด้านซ้ายก็ อันนี้จะ
Workout paused.
ที่ไว้อะไรอะครับที่คนของเรา เหยียบกันตายหลายคน
Workout resumed.
วิ่งชิวๆซันเซอร์ ชนิดดัตกริสนะครับเบอร์เจ็ด โอ้นี่ตำนานเลย ท่านบ๊อบ ต่อด้วย วิลเชอรี่ วิลแชงรี่เหรอ ไปดีกว่าทิ้ง โอ้ซูมอะตึ้งนี่ เดี๋ยวดูด้วยช็อปเปิดเปล่า เพราะมันจะย้อนแสงเราจะอ้อมไป เดี๋ยวไม่สวย ใช่ไหมย้อนแสงเห็นไหมย้อนแสงสีก็สวยเมื่อวานขึ้นไปชมมาแล้วนี่ช็อปช็อปใหญ่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บูลลี่เออเอเวอร์ตันนะผมพักข้างเอเวอร์ตันช็อปเขาไม่มีคนเข้าเลยอ่ะอืมก็สโมสร liverpool ยิ่งใหญ่กว่าเนาะแฟนคลับเยอะนะเมื่อวานก็ประมาณสองร้อยคนในรอบผมเปิดกี่โมงตอบก่อนเดี๋ยวเขาไม่ถ่ายยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยววิ่งเข้าด้านหน้า
Two. Duration nineteen minutes fifty-one seconds. Current pace fourteen minutes per kilometer. Average pace nine minutes fifty-five seconds per kilometer. Estimated total time forty-nine minutes thirty-seven seconds.
จอดรถที่นี่ต้องมีใบจอดรถนะครับท่านที่จะขับรถมาเองนะต้องศึกษาดีๆนะอ้าวสองคันนี้ไม่มีคันนี้ก็ไม่มีอ๋อแท็กซี่แล้วอ่าเดี๋ยววิ่งตามตอกเลยให้ดูเมือง liverpool เขาอยู่กันยังไงพาไปดูเจอราดด้วยย้อนแสงหน่อยนะอืมเมื่อวานร้านไหนวะอ๋อร้านนี้ก็อาหารเบรคฟาสต์แบบอังกฤษครั้งแรกเออมันกินได้นะแต่ต้องกินให้แบบครบๆอ่ะเมื่อวานผมทานเบคอนอย่างเดียวโคตรเค็มแต่ถ้าเบคอนขนมปังแล้วก็ถั่วถั่วนี้เป็นถั่วซอสมะเขือเทศนะเฮ้ยอร่อยอ่ะไปต่อย้อนแสงนะ พาไปดูเจอหลัก ผมไม่รู้ว่าคือป้ายหลักก่อนนะ ข้ามถนนก็ต้องระวังนะครับคน คนอังกฤษเขา ยึดกฎหมายเป็นหลัก
Workout paused.
ถ้าเราข้ามตอนที่ ผิดวิธีเนี่ยเขาไม่ไม่ลดความเร็วด้วยนะ
Workout resumed.
ยังดูได้ไม่หมดอ่ะ อันนี้ใคร นั่นไงถนนเห็นไหม เราระวังไม่ได้เลย มีช้าง โอ้ โกในตำนาน อ่าเดี๋ยวจะลัดเข้าไป ซอยพวกนี้มีอีกไหมอ่ะ ดูแล้วกันไหนๆก็มาละ เนี่ยผับ เออกำแพงนี้ไม่มีจะไปต่อดีไหม ไปดูตลาดดีกว่า เข้าตรงปั๊ม ถนนโล่ง รถเขาหลากหลายยี่ห้อมากอะ ว่ามีคอตต้าตรงนี้ ไม่มีตังค์อ่ะ ลืมหยิบเงินมา ยังไม่ลองคอตต้าเลย แต่ลอง ไม่ใช่คำว่าลองหรอก ไฟบังคับ สตาร์บัค อ่าเซอร์ ดูไม่ค่อยสวย
Workout paused.
เดี๋ยวหลบถนนหลบรถหน่อย อ่าเซอร์นะ วิ่งต่อเจอเจอหลาดก็จะกลับวิ่งไปหาคุณภรรยาแล้ว
Workout resumed.
นี่ ดูดูรถก่อน Morning นี่นะสตีเวนเจอราร์ด ขวัญใจของเรา
If you go to the next street, if you go down, you'll see Graeme Souness.
Workout paused.
Yes.
Go a bit further down the road, you'll see another Stevie G on wall.
Thank you, thank you very much. เนี่ยเขาแนะนำให้ไปดู ครับ Thank you. อ่ะ เราไม่รู้
Workout resumed.
เขารู้ เขาพาเราไป อ๋อนี่ไง โอ้
Halfway point reached.
อ่ะลงเนินเดี๋ยวต้องขึ้นเนินครับ ถ้วยแชมเปี้ยนลีกนะครับ ตำนานของเราอีกท่านหนึ่ง นี่ เดี๋ยวไปต่ออีกซอยนึงต้องมี
Workout paused.
ย้อนไป บ้านเมืองเขาสวยงาม
Workout resumed.
เมื่อคืนนอนก็ <sighs> มีผ้านวมผืนเดียว ฮีเตอร์อังกฤษเขาไม่ได้อุ่นเหมือนฮีเตอร์ญี่ปุ่นนะครับ เตรียมชุดนอนที่ กันหนาวมาด้วยแล้วก็ เอเวอร์ตัน ร้านขายของชำ ไม่ได้มีแอลกอฮอล์ขายตลอดนะครับ ไม่มีทุกร้านบางร้านถึงจะมีนะ เดินไปสามร้านไม่เจอ ร้านที่สี่ถึงจะเจอ เดี๋ยวซอยนี้พอละ ซอยนี้ไม่น่ามีละเดี๋ยววิ่งลงไปเลย ตึ๊บ อ่ะเขาไม่ให้วิ่งกลางถนน บ้านเมืองเขาก็ตามสภาพ อ่ะนี่ให้ดู นี่ต้องมีใบจอดนะ เห็นไหม ที่ห้องที่เราเช่าเราก็ได้ใบจอดจาก ห้องเช่านะครับ เกือบ เจ็ดพัน บาทนอน สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องนั่งเล่นโอเคมาก ฟ้าสวย คลิปนี้คงถึง liverpool เลยเนี่ยบ้านเรือนเขาก็เริ่ม จัดคริสต์มาสกันนะ ตรงเอเวอร์ตันนี่จัดอยู่หลายหลังเลย มีไฟกระพริบ เราเดินผ่านเรายิ้ม กับ หน้าบ้านเขาเขาอยู่ตรงหน้าต่างเขาก็ยิ้มให้ แต่ยุโรปไม่ได้ ไม่ได้ยิ้มแย้มทุกคนนะครับ ญี่ปุ่นก็พอมีบ้างแหละแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะ เอาใส่ใจใส่ใจกับนักท่องเที่ยวเนาะ อ่ะวิ่งต่อ เมื่อกี้มันเนินลงไม่อยากวิ่งเดี๋ยวหลังเจ็บ บ้านเรือนเขานะ อ่ะวิ่งกลับไปจะเข้าจะเข้าสเตเดียมละ เป็นความทรงจำครับ เราอยากอัดคลิปไว้ อ้าวเจอเจอราดอีก อันนี้ป้ายหลักแน่ๆเลยหรือเปล่า วันนี้ฟุกมากอะ ถ่ายรูปได้นี่
Workout pause.
ขอขอหน่อย อาจจะ เอียงแป๊บนึงนะครับ อ่ะขออภัยไม่งั้นไม่เต็ม ไปต่อ
Workout resumed.
ได้วิ่งทั้ง park ได้วิ่งทั้งในเมืองนะ ถูกใจมาก แล้วก็ ตัดคลิปก่อนชาวคนมีอายุ ไปต่อครับ ระวังนิดนึง ถ่ายติดชาวบ้านนะ เขาไม่รู้ เมื่อวานเจอเด็กฝรั่งแซว แปลไม่ออกจ้าสำเนียง liverpool ไม่รู้พูดอะไร โอ้โหเมื่อวานนอนข้างผับ แต่เราก็เมาเบียร์ไปสามขวดเนาะ เลือกมาถูกหลายยี่ห้อ ก็หลับอยู่
Three. Duration thirty minutes six seconds. Current pace nine minutes twenty seconds per kilometer.
เราจะข้าม เลย
Average pace ten minutes one second per kilometer.
วิ่ง
Estimated total time fifty minutes five seconds.
ตากแดด แดดเย็นๆแปดองศาเนาะ
Workout resumed.
ไปวิ่งที่โอซาก้าปราสาทโอซาก้าตอนนั้นฟิตฟินมาก มีความฟิตหายไปตั้งแต่โควิด น้ำมัน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดพาว เฮ้ย หนึ่งจุดหกหนึ่งพาวต่อลิตร <laughs> มันแพงกว่าบ้านเรานะมันหกสิบ เมื่อวานเติมมา เต็มถังให้หลาน หลานขับรถเก่ง ขับซิ่งด้วย ชอบ มันต้องอย่างนี้สิ พาไปฝึกเอง ตั้งแต่ อายุสิบห้าที่เมืองไทย สตอนฝึกในปิกอัพเลย request ขอเกียร์ manual ด้วยทุกวันนี้ยังขับ manual อยู่ ถึงแล้วนะ นี่ของนี่เป็น stand ของเซอร์นะ เซอร์แข่งนี่กับติ๊บ นี่ร้านนี้ที่เรามาทาน อ่าวิ่งไป <laughs> วิ่งไปน้ำตาไหลไป โอ้จริงๆเราควรจะไปด้านนู้นดิ ให้เห็นนะ เราข้ามก่อน มันข้ามไม่ได้นะ รถเยอะ
Workout paused.
ข้ามเหรอ
Workout resumed.
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด พามพามพาม นี่นะครับ สนามบอลในฝัน The Kop
Workout paused.
มีคำพูดคำพูดหนึ่งตอนที่เรา ไปชม
Workout resumed.
ก็จะเป็นวิดีโอ คล้องคอมาให้เรา ตอนคุณเดินเข้าสนามอ่ะ มันจะมีผลทั้งชนะ เสมอและแพ้ แต่เราชาว liverpool ชาว liverpool อ่ะ
Workout paused.
จะเชียร์ทีมตลอดไป ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ เอาผมจะเข้าแล้ว ไม่รู้เขาเปิดกี่โมงอ่ะ นี่น่าจะเก้าโมงครึ่งมั้ง เป็นการวิ่งเข้า liverpool นะครับ
Workout resumed.
<laughs> ได้ museum อยู่ตรงนี้นะ ต้องเข้าไป แต่คุณต้อง register ก่อนนะ รูปปั้น ไม่มามันก็ไม่รู้อะว่ารูปปั้นเรามีรูปปั้นเดียว อันนี้ เอ่อ ในส่วนของ อ๋อ ด้านนู้น เดี๋ยวเราวิ่งไป โอ้ย มีคนเข้าแล้วอ่ะ stadium อ่ะ What the stadium tour นะครับ จำไม่ผิดก็ขึ้นไปชั้นห้ามั้ง ก็คือตอนแรกต้อง register มาก่อนนะ เรามาให้ตรงเวลานะ ก็เขาจะแนะนำตามคลิปแหละ อันนี้หาคุณภรรยาไม่เจอ ตอนนี้อยาก stop คลิปอะ บรรยากาศแล้วกัน open กี่โมง สิบโมงเลยเหรอ ดูดู โจต้าอยู่โจต้าเรา นี่นักบอลผู้หญิงของเราแหละ ทีมหญิง คนซ้ายผมไม่รู้ว่าใครอ่ะ ใครอ่ะ ครอบปะไม่น่าใช่ อ๋อ บ๊อบพิสลีย์ เปิดยังวะ ไฟเปิดแล้วอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าเปิดยัง อ่า เด็กเรา เห็นไหมอ่ะ มันสะท้อนอ่ะ เป็นมาติปอ่ะ มาติปก็ ฟิวเขา เห็นเป็นเงาเงา
Workout paused.
อ่ากัปตัน
Workout resumed.
ยังไม่เปิดอ่ะ เพราะยัง เป็นถุงขยะอยู่ อ่า เด็กใหม่เรา ว่าไปถ่ายรูปด้วยนี่กัปตัน มันสะท้อนอ่ะ เห็นไม่ดีหรอก ขอยิงได้เยอะนะครับ วิ่งกลับ
Workout paused. Workout resumed.
อ่าเจอเมียแล้วคิดว่าใช่เหรอ ใช่ไหมไม่ใช่ อ่าแล้วเมียเมียข้าพเจ้าอยู่ไหน น้ำตาไหล จริงๆเมื่อวานได้เสื้อ liverpool มาตัวหนึ่งเสื้อกันหนาว แบบไม่ใช่หนาวแบบหนาวนะ ใส่ตรงเอเวอร์ตันไม่ได้นะ ก็จะใส่ตรงนี้ให้คุณภรรยาหิ้วด้วย ให้พาดู ดูเถอะครับคลิปนี้ ไม่ได้หวังว่าคนดูมากแต่หวังว่าแฟนหง จะอยากเห็น รอบๆ liverpool แล้วก็ บริเวณเมืองนะนี่ก็ไว้อะไร หนึ่งเก้าแปดเก้านะ ตอนที่เสียกัน น่าสลดใจ เป็นแรงบันดาลใจให้ liverpool นะ เอียนรัช ไม่ต้องใช้จังหวะมาก ที่ผมวิ่งกลับเข้าพาร์คนะ มาดูที่ว่า เขามีป้ายบอกไหมว่าเปิดกี่โมง ไม่มีป้ายบอกอ่ะ เออ อ่ะต้องสต็อปแล้วคุณภรรยาโทรมาแล้ว